สวัสดี เรา summoner ทุกท่านแล้ววันนี้เรามากับ skin Psyops Master Yi ดูแบบนักเลงมาก <laughs> อยากกูซ่ามากแม่ เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ เอ้ากำกำบ้านไปเลย เนี่ยท่า recall สวยมากเลย
Observe.
ช่วยหน่อยครับ
A master stroke.
ขอบคุณครับ ไม่ต้องแล้วครับ ขอบคุณครับ มา เซนหน้า เดี๋ยวขอดูดดูดดูดเวลด้วยนะแป๊บนึงนะ
Is the greatest enemy.
มาเลย
One.
ฮะ ได้เซอร์
Did you miss?
แอบเนียนแอบเนียน เขาเห็นเราแล้วไหม อ่ะ
Let us begin.
ไปก่อน จริงมันไม่โดนนะ แต่ ไม่เสี่ยงดีกว่า เฮ้ยแม่งมาแล้ว
Never await victory. A master stroke.
มาแล้ว ปุกพับ ทำไมเราไม่ได้คิวอะเรา damage ปิดสุดท้ายนี่นะ เกมค่อนข้างเป็นใจให้กับทีมเรานะ ล่างก็ได้ mid lane ก็โอเค top lane ก็ gank รัว <laughs> หัวแตก เอ้ย ไอเคน ไอเคน ไอเคนข้างหลังครับ
One child of many.
เฮ้ย ทำไรอะ ไอ้หนุ่ม
Foes, one shot.
มันมุดอะ
Form before strength.
ไม่นะ ฉันไม่ทัน เราขอรีบหกก่อนได้ไหม ของหกก่อนแล้วกันนะ
Doubt is the greatest enemy. Anger gives motivation without purpose.
มาแล้ว
Did you miss?
ติด ติด ติดซ้ำ ติดซ้อน ไม่ ไม่เป็นไร
Let us
<laughs> ได้ได้นะ เพื่อนอยากได้ไหม วิ่งไปนู่นแล้วว่ะ อ๋อไม่มีอะไรอ๋อ
The focus
รักทำไมล็อกดีจัง
is
เขาจะมาไหมอ่ะเขาขอไปฟาร์มอุ้ยเขามา บังบังบัง โอ้ วงแตกสิครับอย่างนี้ มา ไปนี่ก็ได้
Form before strength.
ไม่เพื่อนเราเถอะ อ้าว ว้าย <laughs> เฮ้ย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  ให้ดูเคทลินดิ เคทลินน่าจะไม่ปิงเยอะอ่ะ ลุยเลย my friend
Us.
เข้าเข้าเข้า
A master
เออ มาแล้วนี่
One.
Triple kill มังกรมังกรมังกร
This will be.
ขอบคุณครับ โอเค ไม่เสียแรงที่ไปแก๊งหลายรอบ สองรอบ เออ มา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 แล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Is an eternal student.
ไปเวก้า
Did you miss it?
ไปออกของให้ damage แรงๆ ไว้ฟันแบบชุบชับชุบชับตายดีกว่า เพราะเรา damage แรงแล้วเนี่ย เราก็สามารถฆ่าได้แบบ easy เรา เล่นเอ่อไม่ใช่สายเวทนะ
Do not let your
เพราะว่าสายเวทมันเล่นไม่ได้แล้ว มาแล้ว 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 มาแล้ว
is the greatest.
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ คือ top เราก็เอาได้อะ มันซีซี มันซีซีคู่อะ ถ้าเราเข้าไปก่อนใช่ปะ เราต้องเข้าตอนหลังเว้ย หรือไม่ก็ อ่า หลอย หลอย
I will show you the path.
เส้นเส้นหลอย เส้นเหลา อะไรก็ว่ากันไป ถ้าเข้าตรงๆอ่ะ โดนจับแน่นอน เฮ้ย เอเวก้ายังไม่กลับ
Let us begin.
อะแฮม อะแฮม ไม่กลับบ้าน ไม่กลับบ้าน <laughs> ไอ้หนู เฮ้ย
Doubt is the greatest enemy.
จะไปไหน มานี่ เกือบ ตายแล้วจิน นี่ครับ แอบ อ้าว มันเป็นแผนมันเป็นแผนมันเป็นแผนนะทุกคน ไอ้ยังวะ เอ้ยเอ้ย ก็ ก็คือจะดู จะดูเอฟเฟกต์ไง อุ้ยสวยมาก ก็คือจะดูเอฟเฟกต์ ไม่ไปตายเลยเลยซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นปะ
Would you lived on?
เห็นไหมเนี่ยสวยจะตาย ไม่เข้าก่อนนะไม่เข้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเป็นเฟกเกอร์เหมือนแจ็ค
Is
ก็อยากได้อะครับ อยากได้อะครับ อีสวยนะมากมาก สวยนะมากมาก
Blind.
เฮ้ยดูดิเห็นปะเห็นปะเห็นความ อาร์ จี บี ของมันปะโอ้โหสวยมากครับสวยมากครับ เปิดอันตีแล้วงดงาม เอ้าโหแฟดมางี้ รอรอรอเป็นเฟกเกอร์ รอเป็นเฟกเกอร์มาแล้วตัวนิ่มๆรอเป็นเฟกเกอร์ มาแล้วเฟกเกอร์มาแล้วเฟกเกอร์ต้องมาตอนหลัง ติด อย่าครับอะไรเนี่ย เอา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 เคนเคน มาครับ มาครับมาครับจะจุ๊บ โอ้ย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  นี่ไง <laughs> อ้าวไม่มา โอ้ย <laughs> เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก คิว เอ เอส เดี๋ยวถ้ามันจับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะฟาดด้วยดาบนี่แหละ อย่าดิครับทำไมเนี่ย เฮ้ย <laughs> รัก
That is the greatest
โอ้โห เหลือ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 เก้าวิเก้าวิเก้าวิ ไม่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 วงแตกวงต้องแตกวงต้องแตก วงต้องแตก วงต้องแตกวงต้องแตกวงต้องแตก ไม่วิธีเฟเกอร์ ฮุริฮุริฮุริฮุรา อุ้ยอุ้ย
I can observe.
โอ้ยสกอร์สวยจังสิบห้าห้าห้าเย้ จบแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ ได้เสื้อ